การโยกย้าย <laughs> ไม่ต้องใช้แรงงานคนมากนะคะ แค่ Andy คนเดียวก็โอเค หนักนะ เหลืออีก2ตัวใช่ไหม เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะ แต่ไม่นาน ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่อีกตัวหนึ่ง <gasps> กาใหญ่มาก You wanna help you ชัด What here? Here. นี่ ขนคนเดียวนะคะ ไม่ยอมให้ช่วย You need help ไหมชัด แกไม่ให้ช่วยค่ะ แกบอกว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือจะเรียกเอง ขนตู้ให้ลูกค้าค่ะ ทำทั้งวันงานนั้นนะ จิกจิกจักจัก เมื่อวานก็ตัดหญ้าไป วันนี้ก็ทำในบ้านฝนก็ดันมาตกนะคะพี่น้อง โอ้ย สีเขียว ห้องเบอร์2นะคะ สีเขียว เอ๊ะแต่สีนี้อาจจะแบบไม่ทึบนะ เอาผ้าม่านเก่าออกนะคะแล้วก็จะใช้ผ้าม่านใหม่ สีสวยค่ะ สีเขียวขี้ม้าหรือเปล่า เขียวแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่ ลายสวยมาก ที่ประตูอาจจะไม่ใช่ไม้แขวนนะคะไม้ที่แบบ นี้นะคะแต่จะเป็นเหล็กเนาะ นี่ จะเป็นเหล็กแบบนี้ ก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าแข็งแรงอยู่เนาะ มืดค่ะ
Wow.
เก้าอี้ อันนี้มืด มืดแต่มืดไม่มากนะคะก็มีสว่างอยู่บ้างไม่เหมือนสีน้ำเงินเนาะ It's okay เหรอ
Ja, ist okay. Aber das andere ist mehr dunkel, ne?
อ่าฮะสีน้ำเงินจะมืดกว่า
Nur
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู กันว่าครั้งหน้า Boonlert จะต้องสั่งแค่สีน้ำเงินมั้งเพราะว่าสีอื่นจะทำให้สว่างมากเกินไป เวลาคนนอนเนี่ยจะแบบ แสงจะเข้าตา นะคะ ไปดูสีน้ำเงินกันค่ะ นี่นะคะพี่น้องก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินจะมืด จะมีความมืดนะคะ แสงจะไม่เข้าห้องเลยนะคะ มืด ถ้าเราปิดประตูสนิทนี่ ใช้ได้เลยนะคะห้อง ผ้าม่าน ถ้าเรานอนไม่มีแสงนะคะ ลองปิดประตู จะเข้าเฉพาะช่องที่ว่าเป็น นี่นะคะ สีน้ำเงินดีกว่าค่ะถ้าเอามาไว้ห้องนอนเนาะ เพราะว่า คนที่พักผ่อนก็ต้องการพักผ่อนจริงๆลองปิดประตู ลองปิดประตูนี้ก่อน นี่นะคะพี่น้อง แสงเข้าเฉพาะข้างๆข้างๆม่านนะคะที่เขาเปิด ลม เปิดหน้าต่างลมมันตีเข้ามามันก็เลย เบานะคะมีความนี้ถ้าเกิดปิดไว้แบบนี้ ก็จะดีนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะใช้ได้ค่ะพี่น้อง นะคะ สุดยอด ไม่แพงถูก ถูกมากแล้วก็ดีมากด้วยค่ะ เนาะเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่นะคะ โอเค ป่ะ วันนี้ ร้อน Andy ก็ บ้าน ห้องไหนก็ไม่รู้ ทำงานทุกวันทุกวัน ฝนตก ฝนตกนิดหน่อยนะชัด เสร็จแล้วก็สวยงาม รอใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะใส่เกลือเนาะ ฮะ นู่น ด้า ฝนตกพรำพรำ มาดูเกลือนะคะ เกลือบริสุทธิ์ 100% นะคะ ไม่มีอันตรายต่อ ร่างกาย นี่นะคะ เพราะว่าบางทีมันก็เข้าหูเข้าตาเนาะ มันไม่เป็นอะไร 100% เลยนะคะ มันมีวิธีแกะอยู่ไหม เกลือนะคะ เสร็จแล้วสำหรับสระน้ำดูแลไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ส่วนคนนู้น <laughs> ทำงานเสร็จก็กินมะม่วง ปอกมะม่วงไว้ให้หนึ่งลูก อร่อยไหม
อร่อยมากกิน halb นี้ evening
ฮะ
มะม่วงน้ำดอกไม้
<laughs>
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
บอกว่ากินครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไว้กินตอนเย็น มันก็เย็นแล้ว ตอนนี้
Kommt wieder in den Kühlschrank.
5-6 โมงแล้ว
Mach ich in den Kühlschrank und später Abend.
<laughs> กินทีละครึ่ง